สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกับผมอีกแล้วครับ ช่องอบต.โชค Channel เนาะพี่น้องมื้อนี้ครับ มื้อนี้บ่ได้ เฮ็ดเรื่องกินพี่น้องมื้อนี้ครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมสิพาไป บริจาคเลือดพี่น้องมื้อนี้ครับ อยู่ที่ สภากาชาดไทยเนาะพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็นอนตั้งแต่สามทุ่มแล้วพี่น้อง ตื่นก็หกโมงกว่าแล้วครับ เช้านี้ก็กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยพี่น้อง เตรียมพร้อมที่สิบริจาคเลือดแล้วครับ ร่างกายก็พร้อมแล้วตอนนี้ครับ เดี๋ยวไปฮอดสถานที่เดี๋ยว ผมสิแนะนำพี่น้อง การได้ลงข้อมูล การกรอกข้อมูล เพื่อที่สิแจ้งต่อเจ้าหน้าที่เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนที่เราสิบริจาคเลือดครับ ไปเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเริ่มได้ครับ มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยครับ บ่องมาแล้วครับนี่ครับ เดี๋ยวย่างเข้าไปใกล้ๆเนาะพี่น้องครับ บัดนี้เราเข้าไปข้างในแล้วมันครับพี่น้อง เพื่อไปลงข้อมูล ครับ ย่างขึ้นไปเลยพี่น้อง มาถึงขั้นตอนที่หนึ่งแล้วเนาะพี่น้องครับ กรอกเอกสารครับพี่น้อง นี่ครับก็คือการเอ่อ กรอกข้อมูลนะครับ บัดนี้ก็จะไปขั้นตอนเอ่อ วัดความดันได้ไหมครับ ขั้นตอนที่สองก็จะเป็นเอ่อวัดความดันแล้วครับพี่น้อง เพิ่นก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลครับ คอย support ครับ ขั้นตอนที่สามก็จุดลงทะเบียนนะครับพี่น้อง ขั้นตอนลงทะเบียนผู้บริจาคโลหิตครับพี่น้อง ห้องใดว่างเพิ่นก็สิเอิ้นเข้ากันเลยครับ เพิ่นก็สิลงข้อมูลในคอมพิวเตอร์เรานะครับ บันทึกไว้นะครับ ได้ฮอดพระพี่น้องเอ้ย มาถึงคิวเอ่อ เจาะเลือดตรวจพี่น้องมาเลยครับ ถึงคิวเจาะเลือดแล้วพี่น้องมาเลยครับ ตรวจเลือดว่าเลือดเราสมบูรณ์อยู่บ่ครับมาเลยครับ กินน้ำเนาะพี่น้อง กินน้ำแล้วก็สิขึ้นไปบริจาคเลือดได้ไหมครับ ขั้นตอนที่สี่ พบหมอเจาะเลือดผ่านแล้วพี่น้อง บัดนี้ถึงขั้นตอนที่ห้าได้ครับบัดนี้ บริจาคเลือดแล้วครับบัดนี้ครับ ข้างในพ่อพี่น้องไงพ่อ อันนี้ ห้องบริจาคห้าครับ แต่อยู่ฝั่งทางนี้สิเป็นห้องบริจาค สี่ครับผม มาพี่น้องเข้าไปเลยบัดนี้ครับ บัดนี้เพิ่นบ่ให้ถ่ายแล้วมาครับบัดนี้ ถึงขั้นตอนสำคัญแล้วครับบัดนี้ครับพี่น้องขั้นตอนที่หก กินพี่น้องวันนี้ครับ
มันก็ใกล้จะเต็มแล้วนะ
มาถึงขั้นตอนนี้เพิ่นให้ถ่ายได้ครับ
เดี๋ยวรอที่แม่ออกมาแล้วเดี๋ยว พอเขาแม่ทานได้หนูก็ทานได้ โอ้ย ขนลุก ให้แม่
หาบ่องนั่งมาเนี่ยครับพี่น้อง
ได้เดี๋ยวรอที่แม่ออกมาแล้วหนู
เอ้ขั้นตอนนี้คือขาดบ่ได้เลยพี่น้อง เรื่องกินเฮาครับ ขาดบ่ได้เลย ขั้นตอนสุดท้ายพี่น้อง ก่อนสิกลับบ้านนะครับ รับเสื้อยืดที่ระลึกพี่น้องเลยครับ เรียบร้อยดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ภารกิจเอ่อบริจาคเลือดนะครับ จังใดก็แล้วแต่ครับ ฝากคอมเมนต์ หรือติชมให้นำนะครับ ผมก็ฝากเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณนะสำหรับการได้ รับชมเนาะพี่น้องครับ มื้อนี้ก็เพียงส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ